วันนี้จะมารีวิวนะครับ ขันน้ำมนต์นะครับ สูง 14 นิ้วนะครับ ปากกว้าง 5 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 9 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 9 นิ้ว ปาก 5 นิ้ว ความสูง 14 นิ้วนะครับ เป็นรูปพระนะครับ นะครับ พญานาคหกองค์นะครับ พญานาคหกองค์ สำหรับขันน้ำมนต์นะครับ 1,550 บาท รวมส่ง